หลังจากที่พรรคเพื่อไทยเปิดตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคครอบครัวและว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทำให้หลายกระแสออกมาโจมตีวิพากษ์วิจารณ์แม้กระทั่งนายสมยศพฤกษาเกษมสุขแกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยและแนวร่วมม็อบ 3 นิ้วเองที่ได้โพสต์ Facebook ข้อความว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยบุคคลที่ควรจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่มีศักยภาพมากที่สุดในการต่อสู้ให้ระบอบเผด็จการต้องหมดไปตามที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยประกาศนั่นก็คือจาตุรนต์ฉายแสง ขณะที่แฟนคลับของนายสมยศส่วนใหญ่ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่น คนนี้เห็นด้วยและคิดว่าเขาควรจะได้เป็นก่อนยิ่งลักษณ์อีกเสียด้วยซ้ำพรรคเพื่อไทยควรให้โอกาสคุณจาตุรนต์ ขณะที่นายพัฒน์เหมสุขนักวิชาการอิสระได้โพสต์ Facebook เช่นกันระบุว่าคนส่วนมากจะรู้จักแต่ระบอบประชาธิปไตยระบอบสังคมนิยมระบอบคอมมิวนิสต์ระบอบเผด็จการระบอบฟาสซิสต์แต่ไม่รู้จักระบบคุณธรรมนิยม ที่เป็นระบบการปกครองหรือการบริหารงานอีกหนึ่งที่สามารถนำพาประเทศให้ลื่นไหลไปได้และสามารถไปได้ดีกว่าเสียด้วยและ Meritocracy นั้นสามารถใช้งานได้กับทุกระบอบการปกครองเสียด้วยคอมมิวนิสต์สังคมนิยมเผด็จการประชาธิปไตยสามารถใช้ระบบคุณธรรมนิยมได้ทั้งหมดนายพัฒน์กล่าวว่าผมอยากจะเอาคำจำกัดความของระบอบคุณธรรมนิยมสั้นๆมาให้เห็นภาพก็คือเป็นระบบที่คำนึงถึงคุณธรรมทักษะความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของบุคคลนั้นเป็นที่ตั้งหรือจะเอาคำจำกัดความให้สั้นกว่านี้ก็คือถ้าไม่ดีจริงไม่เก่งจริงอย่าเอามานั่งเก้าอี้บริหารประเทศ นายพัฒน์กล่าวว่าเราเคยชินกับระบบโควต้าของพรรคการเมืองดังนั้นเราจึงได้เห็นรัฐมนตรีที่มาจากความสัมพันธ์ทางครอบครัวมาด้วยฐานะการเงินที่ประมูลเก้าอี้รัฐมนตรีได้หรือมาจากผู้มีอำนาจโควต้ามุ้งเล็กใหญ่ของพรรคการเมืองที่เข้ามาถอนทุนไม่ใช่มาจากความสามารถที่แท้จริงที่จะนำพากระทรวงให้ก้าวหน้าไปได้ดังนั้นในอดีตเราจึงเห็นรัฐมนตรีที่มาเพราะโควต้าพรรคที่ความสามารถเท่าเสมียนกระทรวงมานั่งเป็นเบอร์หนึ่งกันตลอดมาหลายสิบปี มีคนที่ทำตัวเป็นนักเลงที่ปูมหลังไม่สวยงามมานั่งเป็นเจ้ากระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงยุติธรรมมีคนความสามารถไม่ถึงแม้กระทั่งเสมียนมาเป็นเจ้ากระทรวงกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงคมนาคมกระทรวงเกษตรอดีตหลายรัฐบาลเป็นเช่นนั้นอย่างที่เห็น นี่ก็ได้ข่าวว่าพรรคการเมืองบางพรรคจะเอาลูกเจ้านายเข้ามาเป็นหุ่นเชิดเล่นการเมืองอีกแล้ว อุบาทว์กว่าสภาผัวเมียในอดีตเสียอีกทำให้เห็นความจริงได้ว่าพรรคการเมืองบางพรรคนั้นไม่ใช่สมบัติของประชาชนที่ให้การสนับสนุนที่แท้จริงแต่เป็นสมบัติส่วนตัวที่จะเอาญาติพี่น้องลูกหลานคนไหนเข้ามานั่งเป็นเจ้านายใหญ่เหมือนบริษัทส่วนตัวอย่างไรก็ได้ นายพัฒน์กล่าวอีกว่าต้องยอมรับความจริงและหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างหนึ่งว่าเมื่อเกือบ8ปีก่อนนั้นนายกคนปัจจุบันเกือบจะเหมือนถือกระเป๋ามาคนเดียวก็ว่าได้ ส่วนในกระเป๋าจะมีปืนผมขอละได้ฐานเข้าใจ แล้วคณะที่ครองอำนาจรัฐาธิปัตย์ในเวลานั้น ก็มาเลือกรัฐมนตรีอย่างไม่มีแรงกดดันอะไรดังนั้นจึงสามารถช้อปปิ้งรัฐมนตรีและทีมงานได้ตามความสามารถเฉพาะตัวที่มาช่วยงานตลอดเกือบ5ปีในเวลานั้น ซึ่งจะมองดูแล้วทีมงานที่เลือกมาโดยความสามารถเฉพาะตัวนั้นใกล้เคียงย้ำว่าแค่ใกล้เคียงกับความหมายของ meritocracy คือไม่เจ๋งจริงก็อย่ามานั่งเป็นเจ้ากระทรวงไม่แน่จริงอย่ามาเป็นทีมร่างกฎหมาย ถ้าไม่เป็นเทคโนแครตตัวจริงก็อย่ามาเป็นทีมกำหนดยุทธศาสตร์ชาติผมหมายถึงระบบบริหารในยุคนั้นไม่ได้รวมไปถึงระบบวุฒิสภาแต่งตั้งที่เลือกเอาคนบางคนคนอัปลักษณ์ทางคุณสมบัติดูขัดตามากแต่คงไม่ใช่หลังเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเกือบ4ปีและครั้งหน้าในอนาคตเพราะสมมุติว่าย้ำว่าสมมุติลุงแกได้กลับมานั่งเก้าอี้อีกครั้งหรือแม้จะเป็นคนอื่นที่คุมเสียงข้างมากในสภาเข้ามาเป็นนายกแทนความสามารถของคณะรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งโดยรวมคงไม่ดูดีไม่ต่างกันกับที่เห็นไม่ใช่เป็นระบบที่ใกล้เคียงกับ Meritocracy ที่ใช้ความสามารถเฉพาะด้านและคุณสมบัติที่เหมาะสมในการนั่งดูแลกระทรวงเนื่องจากต้องมีรัฐมนตรีโควต้าพรรคการเมืองหลายพรรคทั้งมุ้งเล็กมุ้งใหญ่ที่ไร้ความสามารถหรือมีความสามารถไม่ตรงงานผสมเข้ามาแบบเดิมอีกรอบซึ่งบางกระทรวงนอกจากทำงานไม่เป็นแล้วยังเป็นภาระให้ตามล้างตามเช็ดปัญหาที่นั่งเก้าอี้แล้วดันคลี่เลอะเก้าอี้ให้คนในอนาคตมาตามเช็ดตามล้างอีกด้วยเหมือนในเวลานี้ผมย้ำว่าบางกระทรวงไม่ใช่เหมารวมทุกกระทรวงอะไรที่ทำงานดีผลงานออกมาดีก็ต้องชมว่าดีแล้วลองมาดูกันครับว่ารัฐบาลหน้าหลังเลือกตั้งใหม่ในปีหน้าจะเป็นอย่างที่ผมคาดเดาเอาไว้ไหมผมไม่หวังไปไกลถึงให้ใกล้เคียง Meritocracy หรอกครับเพียงแค่เห็นคนที่เป็นเทคโนแครตเข้ามานั่งบริหารประเทศในบางเก้าอี้ผมก็ดีใจแล้ว